ไว
แล้วต่อไปเลยฮะข่าวลำดับที่สองฮะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็ต้องเอากลุ่มนี้ด้วยนะ
อ่า
คนกลุ่มนี้ที่ออกมาใช้คำว่าเยาวชนช่วยชาตินัดวันนี้เส้นตายห้าข้อนะเนรเทศธนาธรนะครับแบนเด็กไปม็อบเข้าทำงานนะครับอันนี้ก็ละเมิดนะฮะพอเอ่ยชื่อว่าจะไล่ธนาธรออกนอกประเทศไล่อาจารย์ปิยบุตรออกนอกประเทศอย่างนี้สิทธิมนุษยชนต้องออกไปปรามฮะ
อ่า ทีนี้
นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดกันต่อเลยก็แล้วกัน
ครับ
ในขณะเดียวกันพอพี่ชัดเข้าข่าวนี้แล้วเนี่ย ในสี่ข้อเรียกร้อง ท่านผู้ชมมาฟังกันวันนี้เนี่ยเยาวชนช่วยชาติเขาใช้ชื่อนี้นะเยาวชนช่วยชาติเมื่อประมาณสักบ่ายสองของวันนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยฝั่งแมคโดนัลล์นะคะกลุ่มเยาวชนช่วยชาติเอ๊ะเป็นกลุ่มเหรอฮะเพราะว่าเห็นมากันแค่สองคนเองนะ
ครับ อืม สองคนนะ
นำโดย
แล้วก็
อ่า
คือหน้าก็อย่างนี้ก็คือบอกแล้วครับก็ดูกันต่อไปนะครับน้องๆที่ออกมานำโดยนายคชโยธีเฉียบแหลม นะจัดกิจกรรมรวมตัวกันแสดงรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมเรียกร้องห้าข้อดังนี้ครับ
อ๋อเป็นห้าข้อนะ
ครับ
ทีนี้ไอ้ห้าข้อนี้เนี่ยเขาบอกงี้ข้อหนึ่งไล่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและก็นายปิยบุตรแสงกนกกุลออกนอกประเทศ
เออ เออ
และก็ไม่ให้ผู้ใดเนี่ยนำสองคนนี้เข้ามาในประเทศไทยด้วยอ่ะเอาทีละข้อ
อ่าอันนี้ผิดฮะ ข้อแรกนี่อย่างนี้เนี่ยผมไม่เห็นด้วยฮะ
ฮะ
นี่คุณไปละเมิดแล้วครับ นะสิทธิมนุษยชนต้องมาออกให้เด็กสองคนนี้เข้าใจนะใครจ้างมานะเนี่ย
ฮะ เออ
ใครจ้างมาพูดอย่างนี้เจตนาคุณรู้จักดีเหรอฮะ
คุณคิดได้ไง
ไหนดูหน้าสองคนก่อนนะดูหน้าสองคนเด็กสองคนนี้ก่อน
เออ
เอาอ่าเนี่ยฮะ อย่างนี้เนี่ยมันจะไล่คนนู้นออกไล่คนนี้ออกจากประเทศคุณใหญ่มาจากไหนฮะ
คือสองคนเนี้ยสองคนเนี้ยนะถามว่าคุณเอาสิทธิ์อะไร
น้องคนนี้ใหญ่มาจากไหนคุณถึงหารกล้าไปไล่เขาคนออกนอกประเทศไทยอ่ะ
เออ ใช่
คุณใหญ่มาจากไหนครับ
โดยโดยเขาเรียกอะไรนะตามกฎหมายแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะไล่ใครออกนอกประเทศได้นะ
เออเขาผิดอะไรฮะ เออ เหมือนผมแล้วบอกว่าผมจะไล่น้องสองคนนี้ออกไปไกลๆได้ไหม
เออ
เออก็จะพูดได้สิครับแต่เมื่อคุณอยากไล่คนออกนอกประเทศ
ใช่ไหม อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปพิจารณาเอามาดูข้อสองฮะ
อ่าข้อสองบอกว่าดำเนินคดีแกนนำเยาวชนปลดแอกและก็คณะประชาชนปลดแอกให้ถึงที่สุดและก็ไม่ให้ประกันตัวด้วย
เออแล้วคุณเป็นงานเป็นศาลเองเหรอฮะเป็นเจ้าหน้าที่เองเหรอฮะ
เออคุณจะไปสั่ง คุณจะไปสั่งกระบวนการยุติธรรมเขาได้อย่างไร
เออคุณสั่งได้เหรอฮะ
เออแล้วกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาให้ความเขาให้ความยุติธรรมกับประชาชนคนไทยทุกคนอยู่แล้วคุณมีอำนาจนะคุณมีอำนาจอะไรที่จะใช้บอกว่าไม่ให้ประกันตัว
เออ ใหญ่มาจากไหนฮะ
นี่คุณใหญ่มากอะเนี่ยเออ
ใหญ่นะเนี่ย ใครจะผิดในกฎหมายเขามีฮะตัวบุตัวส่วนบุคคลเขามีเจ้าหน้าที่คอยดูจะจะมีเจ้าหน้าที่คอยอะไรฮะเขาเรียกว่าคอยบันทึกอยู่เพราะฉะนั้นน้องสองคนนี้คุณจะไม่มีสิทธิ์ที่คุณจะไปไล่ใครออกนอกประเทศ
ฮะ ฮะ
นะไปดูตัวเองก่อนไปดูสารรูปตัวเองก่อนก็แล้วกัน
ฮะ
ว่าใครจ้างมาแบบนี้
อ่ะข้อสามเขาบอกว่าไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญ
อ้าวไปดูข้อสามครับ อืม
โดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเลือกโดยพวกเราเอง
เหรอ พวกใครเลือกฮะ
อ่า
ถามว่าคนซ้ายมือผมเนี่ยหน้าจอเนี่ยที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยเลือกตั้งได้หรือยัง
อ่า
ดูยังเด็กอยู่นะยังไม่ถึงสิบแปด
อืม เยาวชน
เออแล้วกูจะถามก่อนว่าอยู่ดีๆใครคิดได้ฮะ
การที่จะเป็นเยาวชนออกมาช่วยชาติการที่จะเป็นเยาวชนออกมาในกลุ่มของคล้ายๆกับปลดแอกอะไรเงี้ยคุณก็ต้องมีข้อมูลด้วยในการที่จะออกมาเรียกร้องไม่ใช่ไม่มีข้อมูลออกมาเรียกร้องเนี่ยเราอ่านไปสามข้อเนี่ยในสามข้อนี้เนี่ยบอกให้เลยนะอย่างที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีทหารหญิงคนหนึ่งว่าไว้เนี่ยหาว่าเขาเป็นมุงมิงอันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มมุงมิงหรือเปล่าที่ออกมาเรียกร้อง
อืม อืม นี่ไม่ใช่กลุ่มฮะนี่มีอยู่สองคนนะฮะ
แล้ว แล้วก็เป็นกลุ่มวูบวาบหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ยิ่งกว่าวูบว่ามฮะ
แค่เพียงแค่เพียงอยากจะเป็นข่าวอยากจะเด่นอยากจะดังหรือเปล่าน้องไม่ใช่นะก็การที่จะออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองอ่ะน้องต้องมีข้อมูลด้วยนะต้องใช้
อ่า อืม
ไอ คิว และ อี คิว ด้วยนะ
อ้าวข้อสี่ครับ
อ่ะมาข้อสี่ข้อสี่บอกว่าจัดการกับพวกหมิ่นนะคะทางออนไลน์หรือทางตรงและทางอ้อมด้วย
หมิ่นสถาบัน อ่า คือผมจะบอกให้ อันนี้เป็นความผิดส่วนบุคคลถ้าใครรู้ว่าใครหมิ่นเขามีเจ้าหน้าที่คอยดู นะครับเจ้าหน้าที่เขาคอยดูคอยจับตาดูอยู่แล้วฮะ
เขามี รัฐมนตรีดีอีก็ทำงานอยู่
เขาบอกแล้วครับทางอ้อมทางตรงก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วหรือจะทางโค้ง
แล้วก็เขาก็มีเอ่อเขาเรียกหน่วยงานบก
นะ เขามีอยู่แล้ว
ปอท
ครับ
ทำงานอยู่น้องไม่ต้องกลัว ถ้าใครหมิ่นเขาโดนอยู่แล้วเพราะนั้นไม่ต้องออกมาดีกว่าแต่ขออย่างเดียวว่ากลุ่มน้องเนี่ยอย่าเอารูปนะฮะที่เป็นเบื้องสูงเนี่ยมาอยู่ในกลุ่ม
นะฮะ เออ ครับ เอาออกมาเล่นเนี่ย
มาอยู่ในกลุ่มม็อบดีกว่า
เอออย่างนี้ถ้าจะเรียกร้องยังไงไม่เป็นไรฮะ
อันนี้สำคัญ เอามาข้อห้า
ครับ
ข้อห้าเขาบอกว่าหากคะแนนประพฤตินักเรียนคนใดที่ไปชุมนุมกับเยาวชนปลดแอกแล้วก็ไม่ให้ทุนด้วยแล้วก็จบไปก็ไม่ให้มีงานทำด้วย
เออ ก็นี่ตกลงนี่เป็นเจ้าของประเทศกูสองคนนะฮะ
เออ
นี่ตกลงเป็นเจ้าของโรงเรียนด้วยเหรอ
ตกลงเยาวชนช่วยชาติกลุ่มนี้เนี่ย
ไม่ใช่กลุ่มนี้สองคนนี้ฮะ
สามารถ สามารถที่จะไปหักคะแนนความประพฤติเขาได้ด้วย
เออหักคะแนนความประพฤติ
แล้วจบไปเนี่ยไม่ให้มีงานทำคุณเป็นเจ้าของบริษัททั้งประเทศไทยไหมเนี่ย
เออเอากับเขาสิครับ
แต่ว่าน้องๆเขาบอกเลยนะ
มายังไงเนี่ยเพี้ยนเพี้ยนนะ
น้องๆเขาบอกเลยนะเหมือนกับตอนที่เหรียญทองออกมาบอกอะที่บอกว่า
เออ
คุณก็บอกมาด้วยนะว่าบริษัทของคุณเป็นบริษัทไหนพวกผมจะได้ไม่ไปสมัครงานเพราะว่าไม่อยากที่จะเข้าไปทำงานร่วมคนร่วมกับคนที่มีความคิดแบบนี้
อืม เอาพูดง่ายๆน้องไปเรียนให้จบแล้วว่าจะมีงานทำหรือเปล่า
เออ เออ
อนาคตต่อไปเนี่ยสองคนเนี้ย
เออ
จะมีงานทำหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็ถ้าเปิดหน้าเล่นก็ต้องเปิดหน้าเล่นกับเขานะ
ฮ่า
นะครับไม่ได้บอกบอกอายุนะไม่ได้บอกไม่ใช่มาตำหนินะแต่บอกเลย
ไม่ได้เสียมนะ
น้องไม่มีสิทธิ์ที่จะไล่ใครออกจากประเทศนี้
คือข้อเรียกร้องของกลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ย
นะ นะ และไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหักคะแนนนักเรียน <laughs> ที่เขามีความคิดต่างเห็นต่างคุณจะไปมีสิทธิ์อะไรคุณเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเหรอ
อันนี้เนี่ยต้องถามเลยนะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ไม่มีสิทธิ์
ต้องถามเลยนะว่าใครเขาเขียนห้าข้อมาให้น้องเนี่ย
ฮะ
แล้วถ้ามีไมค์ไปสอบที่ปากเนี่ยจะตอบได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องหรอกครับ
เออ
รู้อย่างเดียวว่าวันนี้ได้ได้พี่เลี้ยง
แล้วแล้วไอ้ห้าข้อเนี่ย
วันนี้ใครส่งมาก็ได้บี้เลี้ยงวันนั่นแหละสองคนเอาไปคนละพัน
มัน มันเป็นห้าข้อที่เขา ที่ที่เขาตั้งคำถามมาในโลกออนไลน์
คิดเป็นเหรอดูหน้าแล้วไม่น่าคิดเป็นอย่างนี้นะ
เขาบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงมันเหมือนมันเหมือนห้าข้อที่แบบว่าอะไรนะตรรกะแบบแบบอะไรนะแบบเอ่ออะไรอ่ะจะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะไล่ธนาธรไล่ปิยบุตร
เออ
เออดำเนินคดีแกนนำไม่ให้ประกันตัวนะไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญ
เออ เออ
ขนาดสวที่อยู่ฝั่งเดียวกับรัฐบาลตอนนี้เนี่ยยังบอกว่าก็สมควรที่จะแก้ในบางมาตราเลยแล้วน้องเป็นใครเนี่ย
ไม่แล้วแก้ ถ้าพูดตรงๆแล้วแก้ทั้งฉบับมาแหละ
นะแล้วบอกว่า
เพราะว่าอย่าให้หลงเหลืออยู่เลยฮะถ้ามีเผด็จการอยู่อ่ะ
หักคะแนนความประพฤตินักเรียนอีก
อืม
แล้วบอกว่าจบไปโอ้
<laughs> นี่
คือ
ทำตัวเป็นสารวัตรนักเรียนนะ
ขอโทษนะ มันเป็นมัน
นะ
<laughs> อ่านมาแล้วเนี่ย เหมือนเล่าขำๆยังไงกันไม่รู้นะ
ก็ก็ตลกไงฮะคิดเป็นตลกตลกแล้วกัน
เออ มันเหมือนกับเอ่อจะมาเล่นจำอวดให้ใครเขาดูเนี่ยน้องๆเอ้ยน้องเอ้ย
นะ เออ แหมพอออกมาพอได้ทีครับ นะเมื่อวานนี้ม็อบนิสิตนักศึกษาที่มหาลัยธรรมศาสตร์แหมผิดพลาดนะผิดพลาดอย่างนี้ขึ้นมาครับเขาก็มีการแสดงตัวออกมา
เออ
แหมโอ้โหเอากันใหญ่เลย
คือพี่อะขำนะแต่ก็ไม่อยากที่จะขำออกหน้าจอเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่สุภาพเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็คือว่าไอ้ห้าข้อเรียกร้องเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตลกอะ
เออ ตลกฮะตลก
คือแล้วเดี๋ยวสักหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็คือเป็นเรื่องปกติไป
อืม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะออกมาอีกตอนไหนก็ยังไม่รู้เพราะว่าอยู่ดีๆจะไปไล่โอ้โห
นะเป็น
แหมน้องเอ้ยไปไล่ทั้งธนาธรไปไล่ทั้งอาจารย์ปิยบุตร
อันนี้ อันเนี้ย กลุ่ม
แล้วน้องไม่รู้เหรอไอ้คนนี่มันโกงแผ่นดินนะทำไมไม่ไปไล่ล่ะ
เออ
ฮะ
ตอนนี้กำลังมีเรื่อง
สมัยโควิดมาหน้ากากมันหายไปเนี่ยสองร้อยล้านชิ้นเนี่ย
เอ้เยาวชนช่วยชาติเนี่ยทำไมตอนนี้ไม่ออกมาช่วยไม่ออกมาเรียกร้องล่ะตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอธิบดีเขาออกมาแฉกลางวงนี่
เออ อ่ะว่า
ที่มีสสของฝ่ายพรรคพลังประชารัฐไม่ใช่เหรอสสแนนเนี่ยที่เป็นประธานอนุกรรมาธิการเกี่ยวกับเรื่องของน้ำอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวสสประชาธิปัตย์ฮะ
อ๋อตัวประชาธิปัตย์ใช่ไหมอ๋อ
ครับของประชาธิปัตย์ฮะ
ขอโทษนะเอ้ยพี่ทีนี้ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็กำลังมีเรื่องนี้อยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวก็เรียกค่าตรงกันไงห้าล้านเอาไหมห้าล้านไง
เออ ถ้าเขาบอกว่าห้าล้านสิบล้านเลยนะเขาบอกว่าถ้าได้ไอ้ตรงเนี้ย
เออ ไม่รู้กันหรือไงฮะ
เยาวชนช่วยชาติทำไมไม่ออกมา
ออกมาที่ใครโกงกินแผ่นดินใครทุจริต
อ่า อ่า
บอกให้
ห้า
คุณไม่ต้องห่วงแล้วครับเยาวชนปลดแอกถ้าใครเขาทำผิดกฎหมายอะไรเดี๋ยวก็อาจารย์ ปริญญาก็ออกมาพูดแล้วเขาจะมีคนมองอยู่
คือจริงๆ คือจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยเขาก็เรียกร้องมาสามข้อตั้งแต่เริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลทีนี้ถามว่าแล้วเยาวชนช่วยชาติเนี่ย
เออ เขาชูเขาชูห้าข้อแต่เวลายกมือยกสามนิ้ว
เออแล้วถามว่าเยา
ไปเอาสามนิ้วของเขามาใช้
เยาวชนช่วยชาติเนี่ยวันนี้เนี่ยคุณออกมาเรียกร้องเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยต้องการที่จะออกมาเกี่ยวเหมือนกับ กลุ่มของพลโทนันทเดชหรือเปล่า
นั่นแหละ
ซึ่งเป็นแกนนำนะเขาเรียกว่าปลุกชีพกปปสกับพันธมิตรขึ้นมา
อ้าว ก็กาดกปปสที่มาหลักสี่ไอ้นี่ก็นั่งพูดแหกปากลั่นเลยไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้อารมณ์เสียมาตั้งแต่หลักสี่เปล่า
เออ อ่า อ่า
นั่นก็มานั่งนะหัวหน้ากาดเก่า
อ่า
เขาไปสืบมาแล้วเอากลายเป็นหัวหน้ากาดอีกไปหาคนที่น่าเชื่อถือมาหน่อย
หัวหน้ากัด เออเวรกรรมจริงๆอ่า
ดันไปเอากาดกปปสมา คือทำให้มันเนียนนี่ครับ เห็นไหมฮะ ทำอะไรให้มันเนียนนะเวลาจะโจมตีเขาทำอะไรให้มันเนียนหน่อย
อืม
นะครับทุกคนนะครับผมก็ยังผมก็รักนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแต่ว่าคุณมาเล่นกันอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
ได้ทีขี่แพะไล่ผมว่ามันไม่ใช่ฮะ
อย่าให้เขาขำ
คนในด้วยกันเล่นเป็นระบอบนะฮะเอาเลยครับ
ฮะ
ว่าวันนี้ใครมาแลกเสียงว่าวันนี้เศรษฐกิจจะเป็นยังไงจะมีกินกันตอนไหน นะ ว่าวันนี้กองทัพเดี๋ยวจะซื้ออีกแล้วนี่ได้ข่าวว่าจะซื้อรถถังอีกแล้ว
อืม
ได้ข่าวว่าจะซื้อเครื่องบินอีกแล้วใช้เงินกันอย่างนี้อ้าว
เอ๊ะเห็นบอกว่าจะซื้อเครื่องบิน วี ไอ พี อีกสองลำเนี่ย
อ่ะ แม้กระทั่งอะไรฮะแม้กระทั่งน้ำบาดาลที่จะเจาะฮะงบประมาณนะจะเรียกเก็บกันอีกโอ้โหที่ละห้าล้านห้าล้าน
อืม
นี่ฮะต้องไปตาม
ถ้าอยาก ถ้าอยากให้ผ่านใช่ไหมอ่าก็ต้องเรียกเขาเรียกว่าตบทรัพย์
ไอ้หนู
อืม
แล้วก็ไปตามด้วยครับว่าความยุติธรรมไอ้คดีที่ขับรถชนตำรวจนะบอสลูกกระทิงแดงอ่ะ
อืม
แล้วอะไรฮะบอลเนตี้เนี่ยตกลงตี้เนี่ยโอ้ได้ได้ได้รับทราบข่าวไหม
ค่ะ
ปีสองพันสิบเก้าได้เป็นพ่อดีเด่น
เมื่อปีที่แล้วไง
ฮะเป็นพ่อดีเด่นระดับโลก
อ่าเขาเรียกอะไรนะ
โอ้โห
Father of the world
of the world เลย
เออ
โอ้โหเดือนธันวา
Father ก็แปลว่าอะไรอ่ะ
ครับพ่อไง
เออแล้ว of the world คือ
พ่อเนี่ยนะเป็นเจ้าของบ่อน
ระดับโลก
เจ้าของบ่อนนะให้กันได้ยังไงล่ะหูหลับตาให้กันได้ยังไง
นี่แล้วเขามีถึงสามชื่อนะสามชื่อเนี่ยบอกให้เลยนะเขาก็แยกแยะไปนะชื่อหนึ่งเฮียตี้อยู่วงการหนึ่ง
เออ เออ
สุรินทร์ก็อยู่วงการหนึ่งนะแล้วก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งอ่ะนายอะไรนะก็อีกวงการหนึ่งนะแล้ววงการเออคือคือเขาคือเขาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนชื่อเขายัง
เออ เปลี่ยนชื่อบ่อย เป็นคนพิเศษ
เขาก็ยังอยู่ในในในวงการนี่แหละเพียงแต่ว่าแต่ละชื่อ
นี่ไง เป็นชื่อสุรินทร์ชัยสุพนาถอีก
ใช่
นะฮะ
อ่า
แล้วก็ยังมีอีกฮะวันก่อนที่เราแถลงเป็นชื่ออีกคนที่อ่าอ่า คุณรองต่อพันตำรวจโทสันทนะ
ฮะ
ประยุรัตน์เขาบอกว่าชื่อนี้ชื่อนี้ตกลงแล้ววันนี้เนี่ย
ฮะ เมื่อ
คนที่ชื่อเฮียตี้เนี่ยชื่อจริงอะไรกันแน่
เออคือคือเขาเนี่ยก็
มนุษย์ลึกลับ
คือเขาเนี่ยก็ก็ก็ชื่อเขาก็สามชื่อนะคนเดียวกันแต่ว่าแต่ละวงการเพราะเขานี่ไม่อยู่แค่วงการเดียว
เออ เหรอครับ
อ่าเฮียตี้เนี่ย
อ๋อ
นะฮะก็คืออย่างที่เป็นข่าวก็คือบ่อนใช่ไหม
อืม
ส่วนถ้าเขาใช้ชื่อสุรินทร์เนี่ยนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวงการนี้นี่อ่าหนังสือแมกกาซีน
ก็ใช่
ที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง
อ่าผู้หญิงสวยๆงามๆ
ความสวยความงามขึ้นปก
เออโอ้โหนี่เขาเขาเรียกว่าเขาประเภทแฝงตัวได้ดีนะ
โอ้โห
นะครับทำเหมือนคนดีนะได้ได้รับรางวัลอวอร์ดระดับโลกด้วยนะ
แล้ว แล้วเฮียตี้เนี่ยเอ๊ตั้งข้อสงสัยนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไปรับรางวัลเนี่ยเขาบอกว่ามี
โอ้โห
ที่ปรึกษาของรัฐบาลก็ไปรับด้วยนะ แล้วก็ยังมีคนใหญ่คนโต ที่อยู่ตรงช่วงเนี้ยก็ไปรับรางวัลพร้อมกับเขาในปีที่แล้วด้วยนะ เอ
อืม
อ อ้าว เนี่ยชมหน้าของเฮียตี้
อ่า
ฝากถึงน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปข่าวคุณโลมนะ เยาวชนช่วยชาติยังไงก็ถ้าจะมาเนี่ยให้มันมีข้อมูลสักนิดนึง
อืม
เวลาที่มาแล้วเนี่ยใครก็จะได้ไม่ขำได้อืม
คือมาแล้วตลกอ่ะตัวเองไม่รู้จะเอาอะไรกินนั่นน่ะ
ห้าข้อเรียกร้อง
เออห้าข้อเรียกร้องแล้วดันไปยืนชูสามนิ้ว ว่าโถตายแล้ว
นะคะ